น้อยหรรษาตอน ไอ้เหี้ยกูนอนอยู่นี่ มันไม่สบายเฮ้ยใครมานะ ฮะต้องดูสิ เออมันเก่งซะเหลือเกิน อือหือ เออเป็นไง เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เออกระจอกชิบหาย บิดขี้เกียจก็ไม่ได้ ฮ่าฮ่า มึงเจอกูจิบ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 แม่ง โอ้มึนตึบล้มแป๊บ กระจอกจริงๆเลย มึงว่าใครกระจอกนะ โอ้กระจอกอีกแล้วไอ้หนูน้อย แทงไปสนุกเลย โอ้หมุนติ้วไปทั่วโลกแล้ว โอ้ กระจอก ไอ้เหี้ยทนไม่ไหวแล้ว โอ้เก่งอีกแล้วปวดไง บอกมา มึงเสร็จกูมา มึงเสร็จกูนะมึงทีนี้ มึงตาย โอ้เจ็บ ชิบหายแหละจะตายแล้ววะตายซะมึง เออหลุดออกได้ ชิบหายแล้วกูโดนจับ ชิบหายช่วยกูด้วย ชิบหายแล้วไงไอ้หนูน้อย ตายซะมึง ตดแป๊บ ตรงเป็นทหารเลยกระต่ายน้อยหรรษาตอน เป็นไงพวกมึงโดนจับซะบ้าง ชิบหายไง เออ กู เหี้ยอะไร มีอะไรวะกู ปวด ไปแป๊บ กูเอาซุปมาให้ใส่หัวปลาดองด้วย หัวปลาเหรอ ไม่แดกไอ้ซัด ซุปแครอทฟรีกินไหม ซุปแครอทเหรอน่าอร่อยนะ หยิบช้อนแป๊บ มันเก่งซะเหลือเกิน <laughs> ตลกชิบหายไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหายเฉียวหูไป2 มิล มึงอยากตาย เอาไปแดกไป กูขอโทษกูขอโทษเอาไปแดกเอาไปแดกเต้นเป็นลำกองเลยสิ โหเต้นลำเลยโอ้โหหลายท่า เฉียวหู กูขอโทษ ไม่มีอะไร อ่ะใครมีเรื่อง อร่อย และสุดท้ายก็กินอย่างมีความสุขนะครับ โอ้ไอ้เหี้ยชิบหายมันเป็นเครื่องเลย กระต่ายน้อยหรรษาตอน มึงจะกินอะไรอีกกูกินขี้ได้ไหม กูไม่ให้มึงกินกูขอโทษ โอ้ง่วงนอนชิบหาย โอ้มันเก่งซะเหลือเกิน อ๋อนอนแป๊บ แหมมึงเสร็จ กู เก่งสิท่ามึง มึงโดนกูแน่ อะไรยุงเหรอ ตบโอ้โห โอ้นำตัวอะไรน่ะ มันเก่งละสิเก่งละสิ <laughs> ยุง มาแยะ อ๋อแม่งยอด ทีนี้มึงจะตบได้ปะวะเก่งเก่งเก่งไอสัตว์เก่งเจอกูหน่อย ไอ้เหี้ยยุงมา ยุงมา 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 โอ้ โอ้ตบ โอ้ หมุนไอ้เหี้ยหมุนโอ้กูขอโทษไม่โอ้ ช่วยกูด้วย โอ้หมุนติวติวติวเลยโอ้หมุนตึบนะ พวกมึงทำอะไรกัน กระต่ายน้อยหรรษาตอน หางกระดิกแป๊บ มองอะไรมองขี้เหรอ นะอะไรมึงเป็นอะไรโอขี้แบบ มีร้อนอ่ะ โอ้กูจะได้ขี้ในวันนี้ หื มีอะไรวะ ขี้กัน อ๋อตก มึงจะให้กูขี้ไหม ไอ้ตัวนั้นก็ขี้ชิบหายขี้แบบ อ๋อโอ้ ชิบหาย เฮ้ยมีอะไรวะ ไหนดูดิ ฮะ อืดเอามันขี้ออกไว้เอามันนั่งไว้เอ้ยไอ้เหี้ยพุ่งเป็นจรวดอีกแล้ว โอ้ยจะได้ไหมวันนี้ ขี้เอาไว้ขี้เอาไว้เอออยู่เอาไว้ โอ้ โอ้ไปไหนแล้วเพื่อนกูอยู่นู่นเอง นะ ขี่ไม่ได้ใช่ไหม ขี่ได้ใช่ไหมยกทิ้งแม่งเลย เอาไปทิ้งที ฮะเอาไปทิ้ง กระต่ายน้อย โอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยนะอะไรวะ โอ้โห มึงไม่ต้องเป็นนักโทษแล้วแหละ ฮะฮะฮะ เฮ้ยกลับเข้าไปที่เดิมนะ กูไม่กลับได้ไหม เฮ้ยกูบอกให้มึงกลับ กูไม่กลับกูจะเดินปุดเปี้ยน มึงจะกลับดีๆมึงจะกลับด้วยน้ำตากลับด้วยน้ำตาแล้วกัน กูไปก็ได้ อะไรเดินแป๊บ หยุด หยุดหมุนติ้ว เอ้ยมึงถอยไปอะไรอี กิ่งเป็นลูกบอลเลยสิมึง อุ้ยเสร็จกู อ๋อ โอ้โห ทางนี้มึงไม่ต้องติดคุกเลยแหละ อุปกรณ์ในนี้มันอะไรกระเป๋ากู เปิดดูนี่เอากู กูนี่ซึ้งเลย นี่รองเท้าโอเค ขี้แบบ ที่ไหนแล้วนอนเนี่ย กระต่ายน้อยหรรษาตอนที่7อ๋อ กูคือเพื่อนใหม่มึงอยู่ห้องเดียวกันกับมึง กูก็เป็นเหมือนมึงมึงทำอะไร นี่เมากู นี่เป็นงานอันเก่า คืนไป อันใหม่มา กูไปละ ไปละ ไปละ มึงจะไปไหน มึง กลับ มีอะไรฮะ แล้วมึงจะโดนต่อย มีอะไรนะ โอ้ยเจ็บไป3 รอบ อ๋อ กู เครียดแล้วหมุนไปอยู่ตาย ต่อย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  เฮ้ยชิบหายกูรอดได้ไงวะเอ๊ะไม่ได้แดกกูหรอก ชิบหาย เฮ้มาแล้วโอ้โห กูไปแล้ว มีอะไร กระต่ายน้อยหรรษาตอนที่ 6หลับสบายดีจังเบย หลับสบาย เฮ้ยแต่ว่า เย่ในที่สุดกูออกมาได้เว้ย เย่ เย่ หายสักทีเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเฮ้ย มึงเป็นเหี้ยอะไร โอ้ มองเหี้ยอะไร อะไร <laughs> บิดขี้เกียจมึงต้องเจอกู โอ้อะไรวะโอ้ขำดีจังเลย ต้องไม้สนุก แทง หมุนติ้ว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 โอ้ขำดีจังเลย มึงต้องเจอนี่ เคาะทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะนอน รองเท้ากู มึงมานี่ มึง โอ้ไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอ้ไม่ได้แดก ชิบหายเอื้อ กูเต้นแป๊บ หิวหิวข้าว โอ้ยเหี้ย หลับไป หลับสบายจังเลย กระต่ายน้อยหรรษาตอนที่ 5ห้องค้างมันเป็นใครวะอย่าให้รู้นะ กูจะเอาแครอทไปฝากมัน หลับอ๋อสบายอบเหี้ยอะไรวะ เหี้ย เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยสัตว์ เป็นโอ้โอ้ซ้ายขวาขึ้นลง A B โอ้บอกดิ่งสองดอกใจหนูจ่ายจ่ายแจกแจก เดี๋ยวจะ มัน เฮ้ยมึงมานี่มึงมานี่ โอ้โห หมุนติ้วติ้วติ้วหมุนติ้วริ้วติ้วริ้วริ้ว โอ้มันดีจริง โอ้โอ้หมุนติ้วแป๊บ ปิ้ว โอ้ช่วยกูด้วยโอ้ช่วยกูด้วย ช่วยกูช่วยช่วยช่วย
ไปไกลๆกูไปเชื่อ
กูขอโทษมึงตาย โอ้มันสนุกดีโอ้แบนเป็นกล้วยปิ้งเลยหนู โอ้ โอ้มาเป็นเพลงเลยหนู สนุกดี จัง โอเคโอเคโอเค มันเป็นเพลงแล้วกูพากไม่ทันแล้วหนู ใจเย็น ใจเย็น ช่วยกูด้วยกูไม่ทันแล้ว ขี่มา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้